ข้าวหมกไก่คืออีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนชอบทาน ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้หอมกลิ่นเครื่องเทศมากๆ ยิ่งได้ทานคู่กับน้ำจิ้มที่รสชาติออกหวานอมเปรี้ยวเผ็ดนิดๆ อร่อยจนคำสุดท้ายเลยค่ะ มาดูสิ่งที่เราต้องเตรียมกันเลย อัตราส่วนดูได้ตรงนี้เลยค่ะ อันดับแรกเราจะนำเม็ดผักชีมาคั่วให้มีกลิ่นหอม แล้วนำไปตำให้ละเอียดตักออกใส่ชามใบเล็กๆวางพักไว้ก่อน หรือใครจะใช้เป็นโถสำหรับบดอาหารก็ได้ค่ะ อันดับต่อไปเราจะมาซอยหอมแดงกัน ส่วนตัวใช้เป็นหอมแขกปริมาณก็ตามชอบเลยค่ะ หลังจากที่ซอยหอมแขกเสร็จแล้วปริมาณที่ได้ก็ 200 กรัม เราจะใส่จานวางพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดไก่เรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ปลายแหลมของมีดจิ้มลงไปที่เนื้อไก่แบบนี้ค่ะ เวลาที่เรานำไปหมักก็จะช่วยให้น้ำซอสซึมเข้าสู่เนื้อไก่ แล้วก็ทำให้อาหารของเราอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ หั่นไก่ออกเป็น2ส่วนแบบนี้ก็จะสะดวกเวลาที่เรารับประทานค่ะ ต่อไปเราจะไปเจียวหอมแดงกันค่ะ เทน้ำมันใส่ลงในกระทะ ใช้ไฟอ่อน ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนก็ใส่หอมแดงลงไปได้เลยค่ะ ถ้าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วให้คอยคนแบบนี้อยู่ตลอด เจียวจนเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ ตักใส่กระชอนวางพักไว้ก่อนค่ะ นำกระเทียมหอมแดงและขิงแก่มาตำให้ละเอียด แล้วตักใส่ชามผสมได้เลยค่ะ ใส่พริกไทยดำป่นลงไป1ช้อนโต๊ะ ส่วนผงกะหรี่ เม็ดผักชีคั่วป่น และผงขมิ้น เราจะแบ่งใส่ลงไปแค่ครึ่งนึงก่อนค่ะ ใส่นมข้นจืด 4 ช้อนโต๊ะลงไป ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติครึ่งถ้วยตวง ใส่น้ำตาลทรายลงมาในขั้นตอนหมัก 5 ช้อนโต๊ะ และใส่เกลือครึ่งช้อนชาก่อนค่ะ ใส่พริกแกงข้าวหมกลงไปครึ่งนึง อีกครึ่งนึงเราจะเก็บไว้ใส่ในขั้นตอนผัดค่ะ เมื่อคนจนพริกแกงละลายดีแล้ว ใส่น่องไก่และสะโพกไก่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ส่วนตัวอยากกินข้าวหมกไก่พร้อมไข่ต้ม ก็จะนำไข่ต้มมาหมักกับน้ำซอสด้วยนะคะ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หมักไก่ไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมง หรือนำเข้าตู้เย็นหมักทิ้งไว้ 1 คืนเลยค่ะ มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อน เราจะใช้น้ำมันที่เหลือจากการเจียวหอมแดงครั้งแรกค่ะ ใส่อบเชยป่อยกั๊กลงไปเจียวให้มีกลิ่นหอม ถ้าใครมีกานพลูก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่ใบกะวานลงไป ตามด้วยเนยสดชนิดเค็ม 2 ช้อนโต๊ะ ผัดจนเนยละลายแล้วใส่เม็ดผักชีคั่วป่น ผงกะหรี่ และผงขมิ้นที่เราแบ่งเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี ใส่พริกแกงข้าวหมกส่วนที่เหลือลงมาผัดจนมีกลิ่นหอม แล้วใส่ไก่ลงมาได้เลยค่ะ เมื่อเห็นว่าหนังไก่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง ให้กลับด้านเพื่อทอดอีกฝั่งหนึ่ง เราจะทอดให้ไก่สุกประมาณ 60% ค่ะ หลังจากนั้นใส่มะเขือเทศปั่นลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำหมักไก่ที่อยู่ในชามผสม เทลงมาให้หมดเลยค่ะ ค่อยๆ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วใส่น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะลงไป ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา และซุปผงรสไก่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วนำไข่ต้มใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาหม้อ เราจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ระหว่างที่รอให้ต้มน้ำจนเดือด แล้วใส่ข้าวสารที่ซาวน้ำแล้วลงไป 3 ถ้วยตวง ใช้ไฟอ่อนในการต้ม เราจะต้มให้ข้าวสุกประมาณ 70% ปิดแก๊ส แล้วเทข้าวใส่กระชอนได้เลยค่ะ เมื่อตุ๋นจนน้ำซอสข้นขึ้น และเนื้อไก่สุกดีแล้ว ให้เราตักเนื้อไก่และไข่ออกใส่ชามวางพักไว้ก่อนค่ะ ตักน้ำมันที่อยู่ในน้ำซอสออกข้าวของเราจะได้ไม่มันเกินไป แนะนำให้ตักน้ำซอสออกมาครึ่งหนึ่งวางพักไว้ก่อน เพราะถ้าหากน้ำซอสมากเกินไปข้าวของเราจะได้ไม่แฉะค่ะ หากต้องการให้ข้าวเรียงเม็ดสวย ยังไม่ต้องคลุกข้าวกับน้ำซอสเหมือนในคลิปวิดีโอนะคะ ให้นำฝาหม้อมาปิดได้เลย รอจนข้าวระอุ แล้วค่อยคลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่หอมเจียวลงไปครึ่งหนึ่งแล้วคลุกให้เข้ากัน ใส่ไก่และไข่ลงไป เราจะปิดฝาอบไว้แบบนี้ รอจนข้าวระอุประมาณ 15-20 นาที ใช้ไฟอ่อนค่ะ มาทำน้ำจิ้มข้าวหมกไก่กันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายและน้ำส้มสายชูอย่างละ1ถ้วยตวง ใส่เกลือป่น1ช้อนชาครึ่ง เราจะคนจนส่วนผสมข้นขึ้น ปิดเตาแล้ววางพักไว้ให้หายร้อน นำผักชี2ต้นที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาหั่นให้มีขนาดเล็กก่อนที่จะนำไปใส่ในโถปั่น เราจะใช้ส่วนของรากด้วยค่ะ ใบสาระแหน่1ถ้วยตวง และพริกสีเขียวปริมาณตามชอบเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงในโถปั่น แล้วปั่นจนส่วนผสมทุกอย่างเนียนละเอียดเข้ากันดี แค่นี้น้ำจิ้มข้าวหมกไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วจัดเสิร์ฟพร้อมข้าวหมกไก่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าน่ากินหรือเปล่า ข้าวหมกไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ